สื่อข่าวสารเพื่อชาวไก่ชน พบกันบนแผงทุกต้นเดือนเฉียบคมข่าวลึก วงการไก่ชนยอมรับฉบับล่าสุด อ่านทำเนียบไก่ข่าวไก่ชนสุดยอด4.4 ล้าน สุดเฮียนสยองเมื่อแอดดี้พีน่ารักคลายเครียดเลี้ยงไก่ชนนำทีมโดยอาจารย์พลเนียมเฟื่องครับ
ครับไปดูประวัติของคู่เอกนำรายการวันนี้เลยนะครับฝ่ายแดงครับเพชรอรุณสอสุวรรณภักดีครับน้ำหนักเช้านี้127 ปอนด์ครับมีชื่อจริงว่าวิชาญคำพันธ์อายุ 24 ปีจาก จังหวัดมหาสารคามนะครับก็ชกมวยครั้งแรก ก็อยู่ค่ายนี่แหละครับทางด้านอัยการสมพงษ์สอสุวรรณภักดีเป็นหัวหน้าคณะและผู้จัดการครับเทรนเนอร์ก็เรือนแพรสวรพินครับสถิติการชกของเพชรอรุณนี่ก็ 90 ครั้งชนะ 70 ครั้งแพ้ 15 ครั้งเสมอ 5 ครั้งครับฟอร์มสุดท้าย ชนะคะแนนเมธีเจดีพิทักษ์นะครับ ฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีชื่อจริงว่าบัวขาว ชื่อนักมวยว่า Buakaw Por Pramuk ครับน้ำหนัก 127 ปอนด์มีชื่อจริงว่าสมบัติ บัญชาเมฆอายุ 19 ปีจากจังหวัดสุรินทร์ครับโดยหัวหน้าคณะก็คือกำนันแกประมุขโรจนตันครับ สถิติการชก 75 ครั้งชนะ 65 ครั้งแพ้ 8 ครั้งเสมอ 2 ครั้งฟอร์มสุดท้ายนี่ ไปชนะคะแนนเพชรเอกสอสุวรรณภักดีที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเป็นแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทของเวทีครับครั้งสุดท้ายนี่สำหรับ Buakaw Por Pramuk ฝ่ายน้ำเงิน
แล้ววันนี้น็อกได้ภายใน3ยกน้ำมันเครื่องในเกลทูทิโลสโมกก็จะได้มอบ 2,000 บาท แล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนศิลปะมวยไทยนะครับเครื่องทำแข็งนิวตันมอบอีก 3,000 บาท ให้กับนักมวยที่น็อกในยกไหนก็ได้แฟนที่ชอบ ที่เป็นแฟนของกอจักรพันธ์พรุ่งนี้นะครับไปที่พระราม 9พลาซ่าของคุณสมยศซะเลย13มีดาวใจ14ดาวมยุรี20ยุ้ย24เอ็มอภัสรามาบุญธรรม27กุ้งสุทธิราชเอ็กไซมิวสิคอน14มีแคทริยา21 10ยอดนางแบบเพนเฮา28ปานธนพรทั้งสองที่นะครับ ทั้งพระราม 9แล้วก็เอ็กไซโดยคุณสมยศสุขังกูลมีโชว์ไม่ชาร์จ แล้วก็ปอกุ้งเผา แล้วก็รัชดาคาบาเร่นะครับวันละ3รอบ5 โมง 1 ทุ่ม 3 ทุ่ม วันนี้มีบัตรรับประทานอาหารมูลค่า 2,000 บาทแล้วก็บัตรเข้าชมคาบาเร่อีกด้วยอีก 3,000 บนเวทีคู่เอก เพชรอรุณฝ่ายแดงนะครับน้ำเงินบัวขาวหมายบัวขาวนี่รุ่นน้องรุ่นหลังเลยไม่แต่ฟอร์มนี่ฮอตสุดๆอายุแค่19นะครับครั้งหลังนี่ไปชนะเพชรเอก วันนี้มาเพชรอรุณเลย ชนะเพชรเอกแล้ววันนี้มา หลอกกับเพชรอรุณไม่รู้ว่าจะล้างค่ายล้างคอกหรือเปล่า ผิวคล้ำนะครับบัวขาวสดใสเหลือเกินตอนนี้ จากสุรินทร์นะครับตำบลสำโรงทาบ หมดยกที่1เดี๋ยวต่อมายก2
นั้นซื้อไทเกอร์ซื้อไฮลักซ์ไทเกอร์ทุกรุ่นวันนี้รับโชค2ชั้นโชคชั้นที่1รับดอกเบี้ยต่ำ 3.9% ดาว 20% หรือรับทองคำหนัก1บาทมูลค่า 5,900 บาทโชคชั้นที่2ลุ้นรางวัลใหญ่อีกกว่า100รางวัลรวม106รางวัลมูลค่า 2,857,000 บาทครับไทเกอร์แจกโชค2ชั้นดอกเบี้ย 3.9 หรือรับทองคำหนัก1บาท ขอขอบพระคุณคุณเฉลียวอยู่วิทยาบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดกระทิงแดงแรงด้วยคุณภาพจนทั่วโลกยอมรับ ยางรถมอเตอร์ไซค์ดูโรยางดีมีคุณภาพมาตรฐานต้องยางดูโรนอกจากไดเกียว 2 ทียังมีไดเกียว 4 ทีสำหรับมอเตอร์ไซค์4จังหวะซึ่งผลิตตามมาตรฐานที่โรงงานผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์แนะนำให้ใช้รถ4จังหวะต้องไดเกียว 4 ที SG เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ
ศึกเพชรบุรพาในวันอังคารที่ 12 รายการนี้รังแหลมฟานจัดให้หนึ่งอุบลตวนเป๋ ชิงรุ่นแบนตัมเวทที่ว่างการรุ่งราวีสอเพลินจิตสุรชัยกสิทธิ์รัก มีสดใสทอพระแดงกระแก้วแฟร์เทค101,000ลูกสำรองอาหารศึกศักดิ์นิรันดร์รัตน์นี่เป็นคู่มวยวันที่ 12 แล้วก็เวทีมวยทุ่งสงทักษิณนครศรีธรรมราชก็มีในศึก ดาวรุ่งวัฒนานะครับ บนเวทียก2แดงเพชรอรุณรุ่นพี่ อายุมากกว่านะครับ24อ่อนแก่กันใน5ปี ตามอำเภอกุตรังจังหวัดมหาสารคาม ข้างหลังนี่ปราบเมธีเลย เพชรอรุณนะครับปราบเมธีอดีตแชมป์ แล้วก็ตัวเองก็เป็นอดีตแชมป์ในรุ่นแบนตัมเวทด้วย แต่ตอนนี้น้ำหนักขึ้นไปเยอะแล้ว มาบัวขาวนี่มาแรง ผิวคล้ำ กรรมนันประมุขอยู่ข้าง ล่างเลย ทีมแข็ง วันนี้มีมาหลายคนนะครับทั้ง นำศักดิ์น้อยก็มาด้วยนี่ จอมรำมวยมิน่าบัวขาวนี่รำมวยสวยเหมือนกันนำศักดิ์น้อยเหมือนกัน ทุกอย่างซัดเข้าไปบัวขาวเฉย กรรมการทรงเดียวนะครับสูงยาวเหมือนกันกรรมการโต้งเลยชายเจตาสานนท์ บัวขาวซ่อนอาการเก็บอาการดีเหลือเกิน เดินตลอดขวาสูงติดไม่เข้า เพชรอรุณผิวขาวกว่านะครับขวายังติด บัวขาวเข้าอีก เตะไปเรื่อยนะครับ เตะลอดไปเรื่อย ยังไม่เข้า เพชรอรุณขยับบัวขาวล่อล่างไปทีนึง แม่เฉยเลยบัวขาว เพชรอรุณกระดูกชั่วโมงเยอะ แต่บัวขาวนี่โตเร็วมาเช้า29ต้องลด2 ปอนด์ ถีบหน้าท้อง รุนออกหมัดหมัดนี่ใช้ได้นะครับต่อยคู่ชกนี่ร่วงไปหลายราย เอาเตะขวายังติดกาดไม่เข้าไม่บัวขาวล่อซ้ายทีนึงสูง รุนเตะหยอกๆไว้ บัวขาวขยับอีกต้อนแล้วโอ้โหซ้ายดอกนี้เข้า เตะแรงนะครับ มาแรกๆนี่ไม่ค่อยเชิงเท่าไหร่เดี๋ยวนี้มีทั้งนอกด้วยนอกเหนือจากใน นี่แหละครับ เยาวชนวัยรุ่นนะครับหันมาเล่นกีฬาห่างไกลยาเสพติด ชอบในเรื่องของศิลปะไม้มวยไทยหมดยกก่อนไปต่อยกใหม่
เร็วต่อยตรงๆยาวๆเลยนะโป้งเข้าไปเลยนะแล้วมือเนี่ยตกนะโป้งนะต่อยติดไปถ้า ต่อยไปแล้วติดการเขาตีนขวาตามเลยนะ รู้เปล่านะแล้วมีบังบางจังหวะเพราะบังไม่ทันก็ ต่อยขวาตรงบวกตีนขวาตามนะมืออย่าตกนะมือกลับเร็วๆ ต่อยได้เวลาฮุกซ้ายมือขวาอย่าตกนะอย่าถอยนะเบียดเลยช่างเบียดเลยเบียดเข้าไปเลย
แม่นักมวยเก่าด้วยนะครับทองแดงลัคนาซึ่งเป็นเทรนเนอร์ของเพชรอรุณส.สุวรรณภักดี วันนี้อัยการไม่มานะครับ บอกว่าอย่าถอยแล้วมืออย่าตก ต่อยขวาแล้วออกแข้งขวาเลยอย่าถอยด้วย แม่แต่ว่าบัวขาวนี่ไม่ยอมให้เพชรอรุณบุก เบียดก่อน โอ้โหซ้ายอีกทีนึง มาแรงตีเข่าด้วย เพชรอรุณออกหมัดไม่ถึงอ้าวแรก โต้มาทีหนึ่งบัวขาว เพชรอรุณดันแทง ดันอีกดอกหนึ่งค้ำเลย บัวขาวปล้ำด้วย แข็งแรง ดันเพชรอรุณดันแว่สายลูกเก๋า ดันอยู่หรือเปล่า ตีเหน็บ กรรมการยังไม่แยก บัวขาวถอยตัวบัวขาวนี่มีศอกด้วยนะครับ แม่รุ่นใหม่อายุน้อยกว่า5 ปี19กับ24อัปคัดไปหมัดหนึ่งสั้นๆบัวขาวแดงสวย เพชรอรุณล็อกแขนไว้ ล็อกไล่ เด้งปล้ำตี เหน็บ ล้อโดนก็ ยังไม่แยกก็ปล้ำไปเรื่อยนะครับ มวยสมัยนี้ต้องพละกำลังดี ถ้าปลายยก5หรือว่ากลางยก5โดนกระชากล้มนี่ลิเกเลิกเลย ไม่ใช่บางครั้งเตะตั้งเยอะ ออกอาการเสียเล่นหมัดแล้วเพชรอรุณ เล่นหมัดก่อนตามที่ทองแดงบอกแล้วปล้ำตี แทงอีกดอกหนึ่ง ตีเข่าขวาอีก เสียงเฮเริ่มมา แม่บัวขาว พลิกแพลงยังพลิกไม่ได้ถอยตัวไม่ได้ เพชรอรุณตีเข่าบัวขาวเด้งโอ้โหเด้งแรง ล็อกแขนจับแขนไว้แทงเข่ายังติดไม่เต็ม ล็อกอีก มาชกกัน คู่นี้ชกกันได้เสียเลยนะครับ เรียกว่า ปล้ำไปปล้ำมาแล้วก็ใกล้เคียงตลอด เสียเปรียบนิดเดียวเป็นเรื่องเลย แยกก่อนกรรมการโต้งบอกไม่เอามากลางเวทีอย่าไปใกล้เชือกไม่เอา บัวขาวเดินอีกแม่รุนหันซ้ายของบัวขาวแม่รุนปล้ำ แดงเข่าขวา ทิศทางได้หรือเปล่ายังไม่ได้ แดงเข่าขวาอีกทีหนึ่ง บัวขาวถอยตัวนิดนึง เลื้อยเลาะรัด แทงไม่ได้ รุนไม่ปล้ำนานนะครับ ปุ๊กโอ้โหซ้ายดอกนี้ถ้าลึกอีกนิดก้านคอ 10,000 ลุมพินีให้นะครับ มาปลามอีก มาชักเข้า ร่องรัดไปเรื่อยเพชรรุน รัดแล้วมาแดง ขาขวาไม้ไม่โดนซ้ายของหมดยกก่อนที่ต่อยกใหม่อย่าเพิ่งได้ต่อยกใหม่กรรมการ
แล้วเตะซ้ายไปเลยขยันออกหน่อยยกนี้ยกสี่ยกสำคัญ ดำ ดำไอ้ดำยกนี้ยกสี่ยกสำคัญนะยกเดียวรู้ไหม อย่าปั้มนะครับปั้มเราไม่ปั้มเราผลักทิ้งออกไปเลยเราเล่นตีนซ้ายเยอะๆเตะเดินเตะเดินเตะกันไปเลยนะ ยกสี่แล้วนะ
แม่กำนันประมุขโรจนาตานโปรโมเตอร์วันที่18ลุมพินีบอกว่าอย่าปล้ำคำแล้วเตะซ้ายยาวเลยอย่าปล้ำอย่าปล้ำอย่าปล้ำว่างั้นอังคาร12ที่นู่นที่เวทีทุ่งสงทักษิณนครศรีธรรมราชมีรายการมวยในศึกดาวรุ่งวัฒนาจัดโดยวัฒนาช่างวาด มีสมองเพชรรุ่งวัฒนากับชิงเป็นหนึ่งศักดิ์นิรันดร์รัตน์ทั้งหมด13คู่ คนประสานงานก็คือคมยักษ์สิงห์มณีรวบคมทุ่งสง ยก4กำนันบอกว่าไม่ปล้ำแล้วบัวขาวดันแล้วเตะ ให้รุดมาหันมาหมัด จับอ้าวล้มหงายเคเก้ไปก่อนขึ้น ไม่โดนอะไรนะครับแต่ว่าเสียฟอร์มนิดนึงล้มไป เดี๋ยวว่าเขินปล้ำเลย กำนันบอกให้ดันดันแล้วเตะบัวขาว รุนจับโต้แข้งขวาสวย รุนขยับออกหมัดก่อน แทงโต้ หลากหลายแล้วก็โอโดนซ้ายของบัวขาวหลุดมาพระรุนโต้เขา มาคู่นี้ชกกันเบียดเลยนะครับ ผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบเดี๋ยวเปลี่ยนเสิร์ฟไปเรื่อย เดี๋ยวแดงเสิร์ฟน้ำเงินเสิร์ฟ ปล้ำแล้วนะครับลูกล้อสุ่มไก่ บัวขาวดิ้นไม่หลุด อ้าวพาด้วยพาไปไหนไปดูพาไปดูหนังเลย พาไปดูป้ายโฆษณาก่อน บัวขาวเดินอีก เพชรอรุณ ต่อยซ้ายของบัวขาวเข้า มาบัวขาวในร่างกายดีเหลือเกินนะครับ โดนเยอะเหมือนกันแต่ว่าเฉยซ้ายอีกทีหนึ่ง โต้แข้งขวา อย่าอ่อนมานะครับอ่อนไม่ได้เลยมวยคู่นี้ ซ้ายของบัวขาว2 ดอก3 ดอกเพชรอรุณโต้ขวาทีหนึ่ง มาบัวขาววันนี้มาแผนใหม่ มาเล่นนอกเพชรอรุณตีเข่าขวามาบัวขาวโต้ซ้าย พลิกนิดนึง ลูกเลาะลูกรัด บัวขาวเดินเพชรอรุณโต้ซ้าย ปล้ำบัวขาวเลาะรัดมาถอยตัวนิดนึงยังตีไม่ได้อ้าวเด้งเข่าซ้ายเพชรอรุณโต้ขวา ลูกรัดนะครับแต่ว่าแขนซ้ายรัดล่างไม่ได้ ยังเลาะแม่ซ้ายทีเอาโดนแข้งเข่าขวาของบัวขาว เพชรอรุณโต้ทีนึง จะเข็นให้ล้มเข็นบัวขาวแทงเหน็บ การโต้งแยกเอาใหม่ มากลางเวทีบัวขาวเดินอีกซ้ายหลุดโดนเข่าขวา ตีเข่าซ้ายได้ทีหนึ่งบัวขาวมาลูกนี้ลูกรัดนะครับลูกนี้ตำราของเพชรอรุณเลย รัดตีให้ได้เด้งอีก โกงก็โกงไม่ได้นะครับบัวขาวกรรมการต้องแยก มาเจียนไปเจียนอยู่แฟนนั่งไม่ติด แทงเข่าขวาอีกทีหนึ่งเพชรอรุณไม่ปล้ำแล้ว บัวขาวซ้ายไม่ยาวจับเต้าซ้ายดอกหนึ่งรุนเตะโต้หมดยกที่4ได้ต่อใหม่
ไอลักไทเกอร์นิวฮาร์ดเครื่องยนต์ใหม่ KZ Turbo 3,000 cc EFI แรงจัดให้กำลังสูง 315 นิวตันเมตร เบียร์ช้างเบียร์เหรียญทองระดับโลกของไทย น้ำมันเครื่อง BP Visco Pick Up อย่างเดียวไม่เปลี่ยนใจ BP Visco Pick Up บริษัทโกลมิลโปรดักต์จำกัด ยาดมโปยเซียนอย่าใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน บริษัทในดัสตี้ เซรามิกจำกัดมหาชนตลาดนัดชุมชนชุมนุมกระเบื้องปูพื้น บูผนังใหญ่ที่สุด ต้องที่ตลาดนัดกระเบื้องดังของไทยไดนาสตี้ไทยท็อปทั่วประเทศกว่า100 สาขาครับ
มาวันนี้พรุ่งนี้แล้วนะครับใครที่เป็นแฟนของก้อนจักรพันธ์ไปที่พระรามเก้าพลาซ่าของคุณสมยศนี่โชว์แต่ละคืนแต่ละคืนไม่มีชาร์จ อาหารทะเลก็มาที่ซีฟู้ดรัชดาแล้วก็รัชดาคาบาเร่แบงคอก ยกสุดท้ายเหลือ3 นาทีไม่ต่อเวลาแล้วมาชิงกันยกนี้ดูแลให้คะแนนไปด้วยบัวขาวเร่งซ้ายเลย เอาจับเริ่มโดนซ้ายออกมาเกือบโดนกรรมการ วัดดูกันยกนี้แหละครับ ดูแล้วออกคะแนนไปด้วยนะครับดูหน้าจอทีวี มามวยคู่นี้ต่อยกัน เบียดไปเบียดมาเนี่ยเป็นคู่ที่เหมาะสมจริงๆ ช่อง 5ถ่ายทอดสดนะครับทั่วประเทศแล้วก็อีก158ประเทศจาก Global Network ให้ท่านได้ชมการถ่ายทอดสดที่นี่ 4 ทุ่มเป็นต้นไป โอ้ซ้ายอีกทีนึงบัวขาว เพชรอรุณโดนซ้ายไปหลายดอก นาทีแรกโดนเยอะนะครับเพชรอรุณซ้ายของบัวขาว บัวขาวแย่ซ้ายถูกทุกที รุนย่อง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 เบียดอีกมาออกหมัดไม่ถึง หลุดโดนซ้ายของบัวขาว บัวขาวนี่ ครับปรับ ยุทธวิธีการชกนี่เร็วจริงๆนอกในนี่ออกได้หมดมาหมัดเพชรอรุณทำได้หรือเปล่าหมัดหน้ารบกวนด้วยอีก แรกๆมาเป็นมวยเข่านะครับ ไปๆนี่มีทั้งแข้งทั้งเตะ มีถีบมีพร้อม กลับไปเองนะครับ อายุเพียง19นะครับ น้ำหนัก ได้แล้วนะครับ127หรือเพชรเวทซ้ายอีกทีนึง เพชรอรุณหันมายังต่อยไม่ได้เพราะบัวขาวมีหมัดหน้ารบกวนไว้ ออกเป็นด้วย นี่แหละครับชอบมวยมาตั้งอายุ9ขวบ มาหัดตั้งอายุ10ขวบนะครับ เยาวชนของชาตินี่ชอบกีฬาแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลย ทุกคนสบายใจแล้วก็ประเทศชาติเจริญด้วยนะครับ ฉะนั้นอย่าไปข้องแวะเรื่องยาเสพติด แล้วมาชอบศิลปะแม่ไม้มวยไทยซึ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมประจำชาติของเราแล้วนี่ ฝรั่งบางค่าหรือว่าต่างประเทศนี่ลงมาเมืองไทยเมื่อไรนี่จะต้องดูมวยไทย กับนั่งสำล้อนะครับสำล้อตุ๊กๆนี่ชอบมาก เพชรอรุณฝ่ายแดงไล่แล้ว ใกล้จะหมดยกสุดท้ายแล้วนะครับมาบัวขาวนี่ ยกนี้ออกแข้งได้เยอะเลยใส่หมวกกันน็อกแล้วนะครับน่าจับตามองพละกำลังดีปอดใหญ่ด้วยถึงยังเด็กนะครับอายุ19ฝ่ายแดงเพชรอรุณ24เดินอีกอดีตแชมป์รุ่นแบนตัมเวทฝ่ายแดงหมดยกสุดท้าย เดี๋ยวรอกรรมการผู้ห้ามบนเวทีก่อนนะครับกรรมการเลิศชายรับใบแรกจาก กระดมณบางช้างมาที่เลิศศิลป์ ใบที่2แล้วก็มาที่สินชัยนะครับ ชูมือให้นักมวยฝ่ายน้ำเงินก็คือ Buakaw Por Pramuk ชนะคะแนนเพชรอรุณสสุวรรณภักดีมาล้างคอกไปแล้วทั้งเพชรเอกและก็เพชรอรุณ